ถ้าไม่ โอ้พี่เหรอเดี๋ยวน้ำลายแตกแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะ
ถือว่ารักกันไง
อร่อยนะ กี่บาท
เลยครับ
รสชาติเหมือนมะม่วงอ่ะ
อ่ะ
รสชาติเหมือนมะม่วง
เติ้ล ขายลิฟต์อยู่ป่ะ กี่อันเนี่ยพี่เดินจะสั่งเขาสั่ง
เออรีบสั่งเถอะจะพูดแล้วรีบอะ จะเน่าอะ
เออแล้วเอาไปวันนั้นนะไม่เอาคืนเลยนะ
อะไรอ่ะ
ลิปอ่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวไปคืนให้
บอกว่าให้ไปตั้งโชว์ของแล้วเอาไปเลย ในนี้มันต้องมี4 อัน
อันเท่าไหร่นะเติ้ล
250
250อันละ
คนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
จริงมา119แล้วรีบโกยก่อนมันจะพูดแล้วไง
119
119 บาท
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้ดำดงเจอดำดงกันหน้าเวทีนะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายขอเรียกกินข้าวแล้วแต่งตัวเสร็จแล้ว โอเคไหม บ๊ายบาย
มันมีกี่สายทั้งหมด
ค่ะ โอ้พี่เหรอเดี๋ยวน้ำลายแตกแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะ
ถือว่ารักกันไง
อร่อยนะ กี่บาท
เลยครับ
รสชาติเหมือนมะม่วงอ่ะ
อ่ะ
รสชาติเหมือนมะม่วง
เติ้ล ขายลิฟต์อยู่ป่ะ กี่อันเนี่ยพี่เดินจะสั่งเขาสั่ง
เออรีบสั่งเถอะจะพูดแล้วรีบอะ จะเน่าอะ
สั่งกี่อัน
เออแล้วเอาไปวันนั้นนะไม่เอาคืนเลยนะ
อะไรอ่ะ
ลิปอ่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวไปคืนให้
โอ้โห
บอกว่าให้ไปตั้งโชว์ของแล้วเอาไปเลย
อ๋อ เออ
ในนี้มันต้องมี4 อัน
เออ
อันเท่าไหร่นะ
ฮะ
เท่าไหร่
250
250อันละ
คนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
อันละดิ จริงๆมา119ก็รีบโกยก่อนมันจะบูดแล้วไง
แล้วตอนนี้110
119 บาท
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะวันนี้ดำดงเจอดำดงกันหน้าเวทีนะขอบคุณนะคะบ๊ายบายขออนุญาตกินข้าวแล้วแต่งตัวเสร็จแล้ว โอเคไหม บ๊ายบาย
มันมีกี่ไซส์ทั้งหมด